สวัสดีครับ วันนี้ผมก็มาตกปลาครับ ตกปลาปลาปลากั้งครับปลากอกั้ง ตกปลานี่ก็บรรยากาศ อยู่ในหุบเขาครับ บรรยากาศดีครับน้ำตกเลยครับตกสวยงามมากเออตกงามครับ นี่ครับวิถีชีวิตแบบบ้านๆครับ หากินน้ำ ปลาน้ำเขา ออกจากไส้เบ็ดกบกับไส้เบ็ดปลาหาอยู่น้ำบ้านที่ครับ ตอนยุงก็อยากยุงหลายอยู่หน่อยนึงครับผมจะพายให้เบิ่งรอบๆครับ นี่อันนี้เป็นในป่านะครับ มันอยู่ในป่า นี่ครับมันเป็นน้ำน้ำตกน้ำตก นี่น้ำตกนี่ครับนี่น้ำตกน้ำตกครับนี่ นี่ไหลมาจากเทือกเขาครับตกลงมานี่สวยงามครับสวยงาม สวยงามมากนะ น้ำก็ใสใสครับ น้ำใสน้ำใส บรรยากาศครับบรรยากาศดีครับ บ้านเขาบรรยากาศดีที่แล้วครับ นี่ น้ำอ่ะ หน่อไม้ก็หลายหลายครับหน่อไม้แต่ว่า ตอนกลับก็สิแวะเอาไปน้ำอยู่แล้วครับมันหลายหมดครับ หน่อไม้อะหน่อไม้ไร เฮ็ดจังไดโอ้ อยากพาพี่พาน้องเอารถสิบล้อมาเด้อไปขนขึ้นนี่ หลายหน่อไม้ นี่มันเป็นน้ำตกครับ จักหน่อยหนึ่ง แต่ว่าผมมักแต่น้ำตกเนี่ยนะครับน้ำตกโอ้สวยสวยสวย บรรยากาศหาเบิ่งยากครับแบบนี้ บรรยากาศแบบนี้หาหาชมยากเลยล่ะครับ อยู่ในกรุงเทพอาจจะไปหาเบิ่งบ่ค่อยได้ละแบบเนี้ย ตอนอยู่น้ำ บ้านนอกเขาเนี่ยมีในป่า โอ้ ผมบ่ได้เอาขากล้องมานำครับ ผมจะบ่ได้ตั้งกล้องไว้ อืมมาสิมัน หลายอย่างอะเนาะจะเอาอย่างมาเนี่ย ขากล้องก็บ่ได้ตั้ง บรรยากาศดีครับบรรยากาศดี น้ำตกอีกแล้วครับ พอน้ำตกอีกแล้ว สวยครับน้ำตกสามสาย เอาเบิ่งครับมองที่ผมจะลงไปครับพูดนะผมจะลงไปนะก้นบึ้งนะครับ พูดนะ เอา นะผมจะลงไปครับ สวยงามครับสวยงามบรรยากาศแถวนี้สวยงาม น้ำตกอย่างสวยเลยครับ ผมจะหาทางลงไปข้างล่างก่อนแล้ว โอ้ วิวสวยสวยสวย หาเบิ่งยากนะครับหาชมยากครับ บรรยากาศแบบนี้ ผมก็จะพาพี่พาน้องมาเบิ่ง อีกหลายรอบแล้วครับบรรยากาศแบบนี้ครับ เพื่อพี่น้องเพิ่นบ่เคยได้ พ้อครับเพิ่นอยู่ตรงกรุงเทพเพิ่นก็บ่เคยได้มาพี่ก็จะพาเพิ่นมาเบิ่งอยู่ครับ เนี่ย สวยสวยสวยส่ำ แหล่งท่องเที่ยวแล้วครับ น้ำใสใสครับ สวยงามสวยงามพุ่นน่ะน้ำ อืม ผมจะลงไปจั่งใดล่ะบัดนี้ <laughs> นะ ปลาบ่ได้ก็ช่างครับมื้อนี้ว่าแต่ได้บรรยากาศให้พี่น้องเบิ่ง ว่าแต่ได้บรรยากาศให้พี่น้องเบิ่งครับ สวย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  น้ำตกงามงามครับ น้ำอยู่เทิงเขานะครับดิ สวยบ่ครับสวยบ่ โอ้ยออนซอนเด้เนาะความสวยงามนี่ครับ เหมือนท้องฟ้าวิจิตรแปรปรวนครั้งใด อังกอร์ <laughs> โอ้สวยงามครับสวยงามสวยงาม เนี่ย อยากไลฟ์ไลฟ์สดเดี๋ยวเบิ่งอยู่ครับแต่ว่ามันมันบ่มีสัญญาณอยู่กลางหุบเขา มันมีสัญญาณแบบโอ้สวยสวยสวย ผมลองย้อนเบ็ดนี่กันนะ หาป่าเพิ่นอยู่นี่ งามครับงามครับงามครับ เดี๋ยวผมจะพาลงไปเบิ่งข้างล่างมันดีครับจะลงไปเรื่อยแล้วมื้อนี้ ความสวยงามของธรรมชาติ สวยงาม ครับ นี่อันนี้ก็อยู่ หลุมเขานะครับ สวยสวยสวยบรรยากาศสวย ครับขอขอบคุณทุกท่านที่เบิ่งมาจนจบคลิปผมเบสคนมีหมายก็ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ